อยู่กับ HONDA City Hatchback นะคะ รุ่นนี้เป็นแบบไม่มีจอมาให้นะคะ ลูกค้าอยากได้จอพร้อมกล้องถอยเอาสเปคดีๆ เน้นใช้งานยาวๆ จัดของ KANZEN ให้เลยค่ะ สเปคยอดนิยมนะคะ แรม สาม ROM สามสิบสอง ซี พี ยู แปด Core สองจุดศูนย์ นะคะ เหมือนเดิมเลย แอปพลิเคชันมาให้หลากหลายนะ ส่วนราคาที่แตกต่างกันก็จะเป็นในเรื่องของสเปคของจอนะคะ อันนี้แค่แรม สาม ROM สามสิบสอง เองนะ แต่การใช้งานเห็นไหมคะ ลื่นไหลมากๆเลย เพราะว่าเป็น ซี พี ยู แปด Core สองจุดศูนย์ แล้วก็ ซี พี ยู สอง ตัวด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นการอัปโหลดตอบสนองต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแอป การสั่งงาน คำสั่งเสียง แป้นพิมพ์ control พวงมาลัยต่างๆเนี่ย มันจะใช้งานได้เสถียรมากๆเลย control พวงมาลัยเดิมก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ลองดู Google Map กันบ้าง เซ็นทรัลศาลายา คำสั่งเสียง เสร็จแล้ว ทรัพย์เจริญประดับยนต์ รวดเร็วทันใจ จะดูหนังฟังเพลงนำทางนะคะ ใช้ฟังก์ชันไหนรับรองว่าตอบโจทย์ไม่หงุดหงิดแน่นอน บางท่านเคยถามบอกว่าเพื่อนติดแรมสามมาช้ามากเลย ขอแรมสูงๆ ต้องมาดูด้วยนะว่าเขาว่า ซี พี ยู เท่าไหร่ของเราอ่ะ ซี พี ยู แปด core แถม ซี พี ยู สอง ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นของเราก็จะแรงกว่าเนาะ ต่อให้ซื้อแรมรอมสูงแต่ ซี พี ยู แค่สี่ core มันก็ช้าอยู่ดีนะคะ ลูกค้าจะไม่ได้ความเร็วแบบนี้นะ ในขณะแบ่งสองจอก็ สามารถเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดต่างๆผ่าน control พวงมาลัยได้ นะคะ เปลี่ยนสถานที่ได้แบบนี้ก็ยังตอบสนองได้รวดเร็ว รองรับอ่าอินเทอร์เน็ตนะคะ ทั้งจาก hotspot นะคะ แล้วก็ใส่ซิมก็ได้นะ วิทยุใช้งานได้ รับคลื่นได้เหมือนเดิม เล่นเยอะๆ เคลียร์แอปเหมือนเดิมนะคะ Netflix มีสมัครไว้ล็อกอินใช้งานได้เลยนะคะ มีลง เอ ไอ เอส Play ไปให้ แอป Cinema ดูทีวีออนไลน์นะคะ ดูทีวีสด แอปนี้จะให้ภาพที่คมชัดด้วยนะคะ
บอกเลยว่าขายดิบขายดี เงินดียิ่งกว่าละคร
ตั้งพร้อมหน้ากากปลั๊กตรงรุ่นเหมือนเดิม
ช่วงแรกกลับมา ที่ตัวมันสดส่งตรงถึงบ้านอาทิตย์นี้เวลา
กดปุ๊บมาปั๊บทุกแอปทุกฟังก์ชัน และเหมือนเดิมนะคะ แถมฟรีกล้องถอยระบบ เอ เอช ดี นะคะ ภาพชัดมุมกว้างแบบนี้เลย รับประกันให้หนึ่งปีนะคะ ทั้งตัวจอแล้วก็ตัวกล้องที่แถมไปนะ สินค้ามีปัญหาก็เปลี่ยนให้ใหม่ทันทีเลย
ที่ไหน
ปรับระดับความสว่างของแสงได้นะคะ กดพักหน้าจอได้ กลางคืนอยากฟังแต่เสียงก็สามารถพักจอได้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นรถนะคะ ที่ติดตั้งกันไปในวันนี้นะ City Hatchback ท่านใดนะคะ อยากมีจอ Android แบบนี้ติดรถนะ รถเก่ารถใหม่ค่ายไหน อยากได้สเปคแรงประมาณไหน สอบถามแอดมินกันเข้ามาได้นะคะ หรือจะมาลองเล่นดูที่หน้าร้านกันก็ได้นะ แอดมินยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยกดปุ๊บมาปั๊บทุกฟังก์ชัน อ่า ไปแล้วจ้า พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ จะมาอัปเดตผลงานดีๆให้ได้ชมกันอีกนะ ร้านอยู่ถนนพุทธมณฑลสายสามนะคะ เข้า Google Map แล้วก็พิมพ์ชื่อร้านกันได้ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะ หาง่ายนะคะ เปิดบริการทุกวันสินค้ามีอีกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นของแต่งอุปกรณ์เสริมตรงรุ่นต่างๆนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ